เฮ้ยอันนา น้องเอานมตรงไหนมากินเนี่ย ฮะ เพิ่งจะกินไปเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ ป๊าป๊าเอาให้น้องกินเหรอเนี่ย
นี่อย่างน้อง
พี่เอานมให้ลูกกินเหรอ นี่เราตั้งใจว่าจะลดนมให้ลูกแล้วนะ
ไอ้ไม่ได้ฮื้อเหรอ
ลูกจะเข้าไปเอาได้ยังไง
หรือว่าลูกเปิดเอาคนเดียวกันน้อง
ลูกนี่นะจะเปิดเข้าไปเอาคนเดียวได้อะ
อันเราไปสู่ต่อปะ นะ อยู่นี่ก่อนนะลูก เดี๋ยวปอออกไปข้างนอกกับแม่กำเนิด เห็นก็น้องเจอไอ้ก่อ
จริงด้วยพี่ ฮันนา